รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท UCI Media จำกัด เสนอ ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับรายการโพเพวันเสาร์ทางททบ
โปรเพลวันเสาร์นะครับ
5 แห่งนี้ค่ะ
ใกล้ๆค่ำแบบนี้นะครับกับผมอรุณภัยวิไลครับ
ค่ะ ค่ะ และกุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
นะครับวันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับเราก็จะมาพูดถึงสิ่งที่มันเป็นอัปเดตเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความบันเทิงต่างๆเลยนะครับในยามโพล้เพล้แบบนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องภาพยนตร์เมื่อคราวที่แล้วเราก็พูดไปไว้ถึงเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ลัติจูดที่6
6 ค่ะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ลงไปถ่ายทำบนพื้นที่จริงใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
คือจริงๆแล้วในตอนนี้นะครับภาพยนตร์ไทยนะครับตอนนี้ท่านผู้ชมนะครับอยู่หน้าจอฟังให้ดีนะครับภาพยนตร์ไทยนะครับในช่วงนี้หนังผีหนังรัก
ค่ะ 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 ค่ะ
หนังบูหนังแอคชั่น
ค่ะ ค่ะ
หนัง อะไรต่อมีอะไรมันไม่มีเหมือนนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่หนังย้อนยุคด้วยสมัยอะไรต่อมีอะไรนะครับอันนี้เป็นหนังที่มันหาดูได้ยากนะครับเป็นหนังที่เกี่ยวกับ
ค่ะ ค่ะ
ความละมุนละม่อมในความรักเกี่ยวกับวัฒนธรรมเกี่ยวกับความสวยงามของพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็เกี่ยวกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้จนชื่อว่าลัติจูดที่ 6 มันยังไงครับลัติจูดที่6 เพื่อ
ภาคใต้ ละติจูดที่ 6 ค่ะ ค่ะ ค่ะมันเป็นเส้นรุ้งนะคะที่ตัดผ่าน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นความแปลกค่ะ ที่เราเลยตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าละติจูดที่ 6ค่ะเพราะว่าเส้นอื่นๆก็ไม่ใช่แล้วนะคะ
อ๋อครับครับ
7 ก็ไม่ใช่เราแล้ว
<laughs> คราวที่แล้วเราได้พูดไปถึงนักแสดงที่ทำไมกล้าถึงเป็นเล่น
ค่ะ ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้คุณกุ้งเป็น
ค่ะ ค่ะ ผู้อำนวยการสร้างค่ะ
ผู้อำนวยการสร้างเลยนะครับเราก็ได้สอบถามแล้วนักแสดงมากมายหลายท่านก็มาเล่นให้นะครับไปถึงภาคใต้เลยทีนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหมครับเพราะว่ามันน่ากลัวมากนะครับที่เราจะไปลงไปถ่ายทำที่ภาคใต้
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะต้องบอกเลยค่ะว่าตอนแรกๆนี่ค่ะทุกคนมีความหวาดกลัวทั้งนั้นเลยนะคะ
นะฮะ ครับ
ไม่ว่าจะดารานักแสดงหรือผู้อำนวยการสร้างนะคะ
ครับ
แต่ว่าก่อนที่เราจะลงไปค่ะ
<laughs>
เราก็ต้องหาที่พึ่งทางใจสักนิดนึงค่ะ
ครับ
หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง
ห้อยพระไป
ห้อยพระไปด้วยแน่นอนค่ะแต่ว่าไม่ใช่ห้อยพระอย่างเดียวค่ะ
อ๋อเหรอ
ก่อนที่จะทำพิธีนะคะ เราก็จะต้องมีวิธีในเรื่องของการทำบวงสรวง
ครับ
เป็นพิธีบวงสรวงทาง
อ๋อครับ แบบไทย
แบบพราหมณ์ค่ะ
แบบพราหมณ์นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งจัดกันที่บริษัท UCI Media เลยค่ะ
อ๋อเราได้บันทึกภาพไว้หรือเปล่าครับ
เรามีภาพค่ะ ไปชมดูไหมคะ
อ๋อ เป็นการบวงสรวงนะครับ
ค่ะ
บวงสรวงของการ
ขอพร
นะครับ
<laughs> ค่ะ ขอพร
ของลัติจูดที่6ฮะ
ก่อนเดินทาง ใช่ค่ะ
ดู
นี่เลยค่ะ จะมีนางเอกนะคะ นี่ค่ะ น้องโบริ่งค่ะ และคุณปีเตอร์คอปนะคะ
นักแสดงทุกคนเลยนะครับคนเยอะแยะมากมายเลยนะครับทีมงานด้วยนี่ฮะผู้กำกับ
ใช่ ค่ะ ทีมงาน ผู้กำกับด้วยค่ะ ใช่
ครับ
ผู้อำนวยการสร้างนั่นค่ะ แอบอยู่ตรงนั้นหน่อยนะคะ <laughs> ค่ะ
<laughs> เด็กๆเต็มเลย ลูกใครบ้างก็ไม่รู้
ค่ะ ก็จะมีน้องๆ น้องใยไหม ค่ะ
<laughs> โอ
อันนี้ก็เป็น้ภาพบรรยากาศนะคะของพิธีการบวงสรวงค่ะ
ครับ
แต่ ช่วงนี้ค่ะเราต้องพักกันสักครู่ก่อนนะคะแต่เดี๋ยวเรากลับมาค่ะเราจะมีภาพบรรยากาศของการถ่ายทำฉากแรกเลยค่ะ
ครับ ครับ
ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ครับผม
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการโพล้เพล้วันเสาร์ค่ะทางททบ.5
เพลวันเสาร์นะครับ
ค่ะ
ผมใส่เสื้อกั๊กมาแน่เลย
เสื้อกั๊กเหรอคะ
มันไม่ติดไม่เข้า
<laughs> อย่ากั๊กมากนะคะ <laughs> ค่ะ
ตะกี้นะครับเป็นการบวงสรวงใช่ไหมครับบวงสรวงก่อนที่จะไปถ่ายทำภาพยนตร์จริงจังกันที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ไปถ่ายที่3จังหวัดจริงๆเลยเหรอครับหรือ
ใช่เลยค่ะแต่
ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่ค่ะก็คือร้อยละ
โอ้โห
80% ขึ้นไปที่เราอยู่กันที่นู่นค่ะ
โอ้ ครับ
แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่ก่อนที่จะปิดเบรกเราเกริ่นให้คุณผู้ชมฟังนะคะว่า
ครับ
เราจะมีภาพบรรยากาศของที่สถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะที่เป็น
ครับ เป็นฉากแรกของภาพยนตร์
ฉากแรกเลยค่ะใช่ที่จะนำทางพระเอกนางเอกกลับลงไปสู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราค่ะ
อ๋อเป็นฉากแรกของพระเอกนางเอกซึ่งมาเจอกัน
ค่ะ ค่ะ
ไหมฮะ
เจอกันค่ะแต่ยังไม่รู้จักกันค่ะ
ครับ อ๋อ
อยากชมหรือยังคะ
<laughs> เราเจอกันที่สถานี
ใช่ค่ะเจอกันแบบเฉียดเฉียดชิวๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
โอเคครับ บังเอิญบังเอิญ หนังไทยหนังไทย
ใช่ค่ะค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูกันดีกว่าค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะและนี่ค่ะเป็นภาพบรรยากาศนะคะของสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะซึ่งก็จะมีนางเอกพระเอกของเรานะคะมาแล้วก็ยังมีนี่ค่ะอันนี้คือคุณเมาส์นะคะเมาส์ BOY ค่ะ
มากับเพื่อนๆโอ้
มากับเพื่อนๆคือทุกคนมารวมกันอยู่ในสถานีรถไฟที่หัวลำโพงหมดแล้วก็อยู่ในโบกี้นี้กันหมดเลยค่ะ
ชีวิตใครที่อยู่กรุงเทพทำหน้าที่อะไรก็ตามก็จะมารวมกันไปมีหน้าที่จะต้องไปต่างจังหวัดไป3จังหวัดชายแดนใต้
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
จุดมาของเรื่องก็น่าจะเป็นปัตตานีใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
มีบวงสรวงที่กรุงเทพเป็นแบบพราหมณ์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ที่หอยสังนี่มันคือ
อ๋ออันนี้คือมีน้ำมนต์อยู่ข้างในค่ะไปสรงน้ำพระกันค่ะขอพรก่อนค่ะอือฮึค่ะ
ครับ อ๋อครับ อ๋อ หอยสังนี่มักจะใช้สิ่งที่ดีงามนะครับ
ใช่ค่ะงานแต่งงานค่ะ
เอ๊ะทีนี้เนี่ยเราไปต่างจังหวัดที่3จังหวัดชายแดนใต้เราต้องกราบไหว้ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอกเลยค่ะเพราะว่าเราไปถ่ายบนพื้นที่นั้นเนี่ยเราก็ต้องไปกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นู่นด้วยค่ะเช่นวัดช้างให้ศาลเจ้าแม่ริมกอเนียมัสยิดกลางพวกนี้เนี่ยเราไปทำความเคารพก่อนเข้าพื้นที่หมดค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อและนี่ก็คือนะครับเรื่องราวของ Latitude ที่6นะครับซึ่งจะเป็นรายละเอียดค่อนข้างที่จะยุ่งยากมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหเวลาหมดแล้วนะครับเวลาตอนนี้
ค่ะ แล้วก็ต้องฝากคุณผู้ชมนะคะให้ช่วยกันติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะในเร็วๆนี้ค่ะ
ครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่กับรายการโพล้เพล้วันเสาร์
โพล้เพล้วันเสาร์ทางททบ.5 แห่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดาดาดา Da da da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 na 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 da di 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 di.